สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่าครับกลับมาอีกครั้งนะครับเรายังอยู่กับนี่เลยครับฟงอวิ๋นขี่พายุทะลุฟ้าครับภาคนี้เป็นภาคที่2นะครับหาญกล้าท้าเทวะนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นผลงานการเขียนของหม่าหยงเฉิงแล้วก็ชิงตันนะครับผู้แปลนี่ก็คือธีรยาผู้เรียบเรียงคือบัญชาอ่อนดีครับจากสำนักพิมพ์บูรพัฒน์นะครับคราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่ามีตัวละครโผล่มาคือแม่ทัพเทวะนะครับดุร้ายมากครับขนาดดื่มกินมันสมองของมนุษย์เป็นอาหารนะครับแล้วก็ลุงสีกับแม่สีเนี่ยก็เห็นได้ฟังเหตุการณ์แล้วก็มีความเป็นห่วงปู้จิ้งอวิ๋นเป็นอย่างมากเราก็มาต่อกันเลยแล้วกันครับหลังจากที่อาเถี่ยนะครับรู้ชื่อว่านางคือไปสู้จริงนางพญางูขาวในตำนานก็เลยถามไปว่าเอ้าในตำนานเนี่ยไปสู้จริงถูกฝังอยู่ใต้เจดีย์เหลยฟงไม่ใช่เหรอทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ไปสู้จริงครับก็เลยเล่าว่าเรื่องทั้งหมดเป็นแบบนี้นางเป็นคนละคนกับไปสู้จริงที่หลงรักสี่เซียนที่ถูกฝังอยู่ใต้เจดีย์นั้นนางเป็นเพียงตัวแทนของไปสู้จริงเท่านั้นเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เกี่ยวกับเทวะนี้เองเมื่อ170 ปีก่อนครับมีชายอยู่ผู้หนึ่งมีปัญญาล้ำเลิศและก็มีพละกำลังมหาศาลหนำซ้ำยังมีพรสวรรค์ด้านวรยุทธ์อีกต่างหากดังนั้นเมื่อตอนอายุ 20 ก็สามารถบรรลุถึงขั้นสุดยอดได้แล้วและรอบรู้พหูสูตรไปทุกด้านพออายุ 30 ก็รู้แล้วตระหนักแล้วว่าตนเนี่ยพิเศษกว่าผู้อื่นดังนั้นจึงละทิ้งชื่อแท้ตั้งตนเป็นเทวะก่อตั้งสำนักขึ้นมาสำนักหนึ่งชื่อว่าวังล่าเทวะแต่พอตั้งวังล่าเทวะนี้ขึ้นมาเพื่อรวบรวมชาวยุทธที่มีฝีมือระดับสูงอยู่ไม่นาน50สำนักน้อยใหญ่ในยุทธภพก็อ่านออกว่าวังล่าเทวะเนี่ยคิดลุกลานครอบครองแผ่นดินก็เลยรวมตัวกันมากวาดล้างพร้อมกับศิษย์ทั้ง50สำนักราว 10,000 คนแต่คนของวังล่าเทวะมีเพียง500คนเท่านั้นต่อสู้เป็นเวลา10วัน10คืนในที่สุดหัวหน้าสำนักทั้ง50สำนักนั้นก็พ่ายแพ้แก่เทวะเพียงคนเดียวศิษย์ร่วมสำนัก 10,000 กว่าคนก็ถูกคนของสำนักวังล่าเทวะไล่ต้อนจนหนีออกไปได้หลังจากนั้นวังล่าเทวะก็เหลือคนน้อยลงก็เลยเก็บตัวกบดานพวก50สำนักเมื่อพ่ายแพ้ไปแล้วก็ไม่กล้าที่จะเป่าประกาศออกไปจนเวลาล่วงเลยมาถึง 170 ปี ขณะนี้เทวะเองน่าจะอายุ 200 ปีได้แล้ว ตอนเก็บตัวเนี่ยเทวะคิดว่าถ้าจะรวบรวมสำนักต่างๆ ก็คงใช้เวลา 8-10 ปี ถ้าจะครองทั้งใต้ล่าเลย คงจะใช้เวลา 40-50 ปี ตอนนั้นตัวเทวะเองก็คงจะอายุ 80 เข้าไปแล้ว จะเสวยสุขได้อย่างไร จึงอยากมีชีวิตยืนยาวอมตะ ด้วยความอัจฉริยะของเทวะ คิดค้นวิชาได้2วิชาครับ 1 คือเทวะเคลื่อนย้ายฟ้า และร่างอสูรล้างภพขอเพียงแค่ฝึกวิชาใดวิชาหนึ่งก็สามารถเป็นอมตะได้ พออายุ 80 ปีเทวะก็ได้บุตรสาวผู้หนึ่งครับ แต่ว่าตัวภรรยาเนี่ยคลอดบุตรออกมาก็ตาย เทวะก็เลยตั้งชื่อบุตรสาวตามชื่อของมารดาว่าไปสู้จริง ไปสู้จริงคนนี้เนี่ยมีจิตใจเมตตาปราณีมากครับ ครั้งหนึ่งก็เลยช่วยชีวิตของงูขาวไว้ได้ตัวหนึ่ง คนก็เลยเรียกนางว่านางพญางูขาว และนางได้ฝึกวิชาทั้งสองวิชาสุดยอดนี้ด้วย ตั้งแต่อายุ 5 ขวบสองพ่อลูกเนี่ยฝึกวิชาเคลื่อนย้ายฟ้ากับร่างอสูรล้างภพจนเทวะมีอายุได้ 100 ปี รู้สึกมั่นใจแล้วว่าตนเนี่ยเป็นอมตะ จึงนำวังล่าเทวะเข้าสู่ยุทธภพอีกครั้ง ดังนั้นครั้งนี้ไปสู้จริงก็เข้าสู่ยุทธภพด้วย นางนำสาวใช้ที่สนิทสนมออกมาด้วยผู้หนึ่ง ชื่อว่าเสี่ยวฉิง เสี่ยวฉิงผู้นี้ก็ได้รับการถ่ายทอดวิชาเคลื่อนย้ายฟ้าและร่างอสูรล้างภพมาด้วย แต่มันเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ภายหลังทั้งสองก็ได้พบกับซีเซียนไปสู้จริงหลงรักในทันที และก็ไม่ยอมกลับมาที่วังล่าเทวะอีกเลย เทวะส่งนักพจน์จงหนานออกมาตามจับ แต่ก็สู้ไปสู้จริงไม่ได้ ต่อมาก็เลยส่งหลวงจีนฝาไห่ออกมาตามจับ เดิมหลวงจีนฝาไห่ต้องบอกก่อนว่าเป็นจอมยุทธผู้หนึ่งที่มีวรยุทธ์สูงส่ง แต่ถูกเทวะท้าประลอง1วัน1คืนพ่ายแพ้ก็เลยยอมเข้าสังกัดวังล่าเทวะ หลวงจีนฝาไห่ก็ยังสู้ไปสู้จริงนี้ไม่ได้ จนเทวะเพื่อรักษากฎของสำนักให้เด็ดขาด ถึงแม้จะเป็นบุตรสาวไปสู้จริงก็ต้องตาย จึงมอบอาวุธร้ายแรงมาสังหารนาง และเกลี้ยกล่อมให้สี่เซียนลงมือด้วยตนเอง อาวุธที่มอบมาให้กับหลวงจีนฝาไห่และหลวงจีนฝาไห่มอบให้กับสี่เซียน นั่นก็คือ บาทปรมัตถ์ดังนั้นไปสู้จริงไม่ได้ถูกขังไว้ใต้เจดีย์เหลยฟงแต่ถูกฝังไว้ใต้เจดีย์ต่างหากส่วนเสี่ยวฉิงที่ฝึกสองสุดยอดวิชานั้นแล้วนับว่าเป็นกำลังที่เข้มแข็งเทวะจึงไม่ลงโทษนางให้นางกลับสู่สำนักอีกครั้งหนึ่งแต่หลังจากนั้นเทวะก็เก็บตัวฝึกวิชาต่ออีก100 ปีโดยที่ไม่นำพวกวังล่าเทวะออกสู่ยุทธภพจนถึงปัจจุบันไปสู้จริงบอกว่าดังนั้นเนี่ยนางจะเป็นแค่ตัวแทนของไปสู้จริงเมื่อ14 ปีก่อนตอนนางอายุ5 ขวบเทวะมีอายุ 180 ปี นางถูกพาตัวมาเพื่อที่จะเป็นสนมเทวะ เพราะว่าเทวะเนี่ยมีคำสั่งให้เสาะหาเด็กหญิงที่มีใบหน้าเหมือนไปสู้จริงมา นางถูกเลี้ยงดูโดยเทพมารดอน และเมื่อโตขึ้นหน้าตากลับเหมือนไปสู้จริงมากขึ้นมากขึ้น ถึงตรงนี้นางปลดผ้าคลุมหน้าออกอาเทียเห็นใบหน้าของนางอย่างที่บอกครับสวยราวกับเทพธิดาจริงๆ และก็ถามแก้เขินไปว่าแล้วก่อนที่จะเข้าวังเทวะท่านชื่ออะไร นางตอบว่านางชื่อเสี่ยหยวนอาเทียจึงเรียกนางด้วยชื่อเสี่ยหยวนทำให้นางเนี่ยพอใจมากไม่มีใครเรียกชื่อนี้มานานมากแล้วอาเทียถามว่าแล้วเทวะเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรเสี่ยหยวนตอบว่าเอาจริงๆข้าก็ไม่เคยไปที่วังล่าเทวะจนพบเทวะเลยนะข้าถูกเลี้ยงมาในที่สาขาแห่งนี้อย่างที่ว่าเสี่ยหยวนเคยไปเรียนวิชานี้ในวังจริงแต่ก็ไม่เคยเจอตัวได้รับการถ่ายทอดผ่านม่านบังตาและฝึกเฉพาะเทวะเคลื่อนย้ายฟ้าเท่านั้นไม่ได้ฝึกร่างอสูรล้างภพเพราะว่าเทวะกลัวจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยจึงหาเด็กหนุ่มที่แก่กว่านาง10 ปีผู้หนึ่งมาฝึกวิชาร่างอสูรล้างภพเพื่อที่จะคอยกำราบนางเด็กหนุ่มคนนั้นก็คือแม่ทัพเทวะเสี่ยหยวนก็บอกให้อาเถียเนี่ยพักฟื้นอยู่ที่นี่ก่อนแต่อาเถียต้องการที่จะออกไปช่วยอาเฮยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปช่วยที่ไหนเอาแน่ๆอยากออกจากสถานที่นี้ก่อนจึงให้นางพาออกไปจากถ้ำหน้าถ้ำมีงูใหญ่สีขาวตัวหนึ่งอายุราว100 ปีเป็นงูตัวเดียวกับที่ไปสู้จริงเคยช่วยไว้เหมือนมันจะจับความรู้สึกอะไรได้จึงไม่ทำร้ายอาเทียเสี่ยหยวนถามว่าท่านจะกลับมาอีกไหมอาเทียไม่หันหลังกลับมาเอ่ยขึ้นว่าเราสองคนอยู่คนละโลกแล้วก็เดินจากไปทำเอานางมีสีหน้าสิ้นหวังทันทีพอออกมาได้แล้วอย่างที่ว่าอาเทียไม่รู้ว่าจะไปตามอาเฮยที่ไหนฝีมือก็ไม่มีอาเทียไม่ได้ตรงกลับบ้านแบกความทุกข์เอาเศษเงินในมือที่มีอยู่ทั้งหมดไปซื้อสุรามาดื่มอาเทียไม่เคยดื่มเหล้ามาก่อนพอเริ่มเมาก็คิดถึงแม่สีคิดถึงอาเฮยคิดถึงเสี่ยวฉิงแล้วก็คิดถึงเสี่ยหยวนด้วยในอกเสื้อของอาเทียก็ยังมีสายคาดที่นางเคยช่วยชีวิตปู้จิ้งหวินไว้เมื่อ5 ปีก่อนทั้งๆที่ตอนนั้นอาเทียปรารถนาที่จะได้พบนางอยู่เลยแต่วันนี้เมื่อพบหน้าก็ต้องจากมาที่แท้อาเทียเกรงว่าเมื่อนางมาอยู่กับตนนางจะผิดกฎวังล่าเทวะแล้วก็จะถูกสังหารไปแบบไปสู้จริงจึงได้แต่ตีตัวออกห่างจากนางเพื่อให้นางปลอดภัยไม่นานอาเทียก็เมาหลับฟุบอยู่ริมถนนอาเทียตื่นมาอีกทีอยู่บนเตียงก็จำได้ว่าเนี่ยเป็นบ้านของตัวเองเป็นเสี่ยหยวนที่พามันกลับมาอาเทียออกปากเหมือนไม่ต้อนรับไม่สนใจนางเช้ามาก็ออกไปหาสมุนไพรได้เงินมาก็ไปซื้อเหล้าส่วนเสี่ยหยวนเนี่ยเติบโตมาเป็นสนมเทวะ ไหนเลยที่จะหุงหาอาหารเป็นทำมาก็กินไม่ได้ข้าวสารในบ้านก็มีแต่ก็ไม่มีอะไรที่จะทำเป็นกับข้าวได้เลยนางก็ต้มข้าวให้อาเถี่ยกินอยู่ทุกวันแต่อาเถี่ยเนี่ยกลับไม่แตะต้องเลยอาเถี่ยเมากลับมารองเท้าเลอะเทอะนางก็ซักทำความสะอาดให้แต่อาเถี่ยก็ไม่รู้สึกยินดียินร้ายจน15วันผ่านไปเทพมารดอนก็แวะมาเยี่ยมเสียหยวนชวนให้นางกลับไปแต่เสียหยวนบอกว่านางยินยอมลำบากยอมที่จะทุกข์ใจที่เลือกทางเดินเป็นของตัวเองดีกว่ากลับไปเป็นสนมเทวะอยู่ในบงการของเทวะอีกครั้งหนึ่งเทพมารดอนเนี่ยเห็นใจนางเป็นอย่างมากเสียหยวนเป็นห่วงอาเถี่ยมากจึงบอกเทพมารดอนว่าถ้าข้าเป็นอะไรไปเนี่ยท่านช่วยดูแลอาเถี่ยแทนข้าด้วยนะวันที่17ครับอาเถี่ยก็ยังจมอยู่ในไหสุราอีกดื่มเมาไม้จนจะต้องไปล้างหน้าที่ทะเลสาบสีหูเห็นเงาตัวเองในน้ำทรุดโทรมมากวักน้ำขึ้นลูบหน้าแต่เงาในน้ำเนี่ยกลับไม่ลูบตามแล้วก็มีมือยื่นมาจากน้ำบีบคอของอาเถี่ยไว้อาเถี่ยเนี่ยต้องบอกว่าถึงไม่มีวรยุทธ์แต่ก็ขึ้นชื่อว่าหมัดเหล็กจึงกระชากคนในน้ำขึ้นมากลับเป็นอาเฮยที่แววตากล้าวล้าวเมื่อลงมือไม่สำเร็จอาเฮยก็กระโดดหนีออกไปอาเถี่ยที่เมาไม้ขนาดนั้นได้แต่ร้องเรียกว่าอาเฮยอาเฮยนี่พี่ใหญ่เจ้าเองนะแต่ด้วยความเมาครับอาเถี่ยก็ล้มลงตากฝนอยู่ตรงนั้นกว่าเสียหยวนจะตามหาอาเถี่ยเจอเวลาก็ผ่านไป2วันแล้วอาเถี่ยก็เลยต้องล้มป่วยเพราะพิษไข้ได้ยินเสียงคนคุยกันเรื่องค่ารักษาพยาบาลเป็นเสียหยวนคุยกับหมอถังที่เป็นหมอประจำหมู่บ้านคิดค่าบริการเนี่ยแพงหูฉี่ไม่รู้ว่าเสียหยวนเอาเงินมาจากไหนถึงจ้างหมอมาได้ไหนจะเข้าสารในบ้านอีกไม่น่าที่จะเพียงพอจนถึงปัจจุบันเสียหยวนเอาเงินที่ไหนมากันแน่อาเถี่ยคิดว่าเสียหยวนอาจจะกลับไปที่สาขาของวังล่าเทวะไปเอาเงินมาก็เลยรู้สึกไม่พอใจพออาการดีขึ้นหน่อยก็อาละวาดหาว่านางเนี่ยไม่จริงใจยังติดต่อกับวังล่าเทวะอยู่แล้วก็ปัดเศษเงินของนางเนี่ยตกพื้นไปเสียหยวนก้มลงก้มหน้าก้มตาเก็บเศษเงินนั้นพึมพำว่าเงินเนี้ยข้าหามาเองนะอาเถี่ยนับว่าที่ผ่านมาทำร้ายจิตใจนางครั้งแล้วครั้งเล่าพอ3วันครับอาการของอาเถี่ยเนี่ยดีขึ้นมากแทบจะเป็นปกติลุกขึ้นมาไม่พบเสียหยวนกลับเห็นหมอถังผู้นั้นด้อมด้อมมองมองอยู่นอกบ้านก็เลยเดินไปถามว่ามาทำไมหมอถังจึงเล่าให้ฟังว่าจะเอาเงินมาคืนเพราะข้าเนี่ยละอายใจเมื่อวันก่อนนะตอนที่มารักษาเจ้าเนี่ยเป็นเวลาดึกดื่นแล้วแม่นางเสียหยวนเนี่ยคู่มั่นของเจ้าเนี่ยไปตามข้าที่บ้านแต่ข้าเนี่ยเห็นว่ามันดึกขี้เกียจก็เลยเรียกค่ารักษาแพงๆหวังให้นางกลับไปแต่นางบอกว่าขอผ่อนจ่ายได้ไหมข้าก็เลยต้องมารักษาท่านแต่ว่า นางเนี่ยไม่มีค่ายาด้วยนะก็เลยขอว่ายังไงอ่ะให้ข้าเนี่ยเขียนใบสั่งยามาให้แล้วกันแล้วนางกลับขึ้นเขาไปขุดหาสมุนไพรมาทดแทนตัวยาที่ข้าเขียนไปตัวข้าเองเนี่ยอยู่บ้านมา2 วันนางก็เอาเงินมาให้ก็รู้สึกว่ามันเพียงพอแล้วล่ะก็เลยคิดว่าจะเอาเงินมาคืนนางได้ยินว่านางเนี่ยไปทำงานที่หออิงหงที่เป็นซ่องคณิกาในเมืองนะอาเถี่ยนี่ฟังอย่างนั้นเนี่ยไม่สนใจหมอถังแล้ววิ่งออกไปนอกบ้านทันทีในใจเนี่ยคิดขอโทษตลอดเวลาว่าเสียหยวนข้าทำไม่ดีต่อเจ้าเลยเนี่ยในช่วง20กว่าวันที่ผ่านมาอาเถี่ยวิ่งไปถึงหออี้หงมองหาเสียหยวนมีแต่คณิกาใส่ชุดสีสดใสต้อนรับผู้ชายเดินไปเดินมาอาเถี่ยแทบจะค้นหออีหงก็ไม่พบเสียหยวนจนเห็นเงาร่างที่คุ้นเคยไปด้านหลังพบเสียหยวนนั่งล้างจานจานชามกองมหึมาไม่มีทีท่าว่าจะหมดไปได้ง่ายจึงแอบดูนางอยู่ห่างๆด้วยความสำนึกเสียใจที่ทำให้นางต้องลำบากลำบนและทำไม่ดีกับนางตลอดมาได้ยินนางพึมพำว่าใกล้เวลาอาเถี่ยจะกลับมาแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปทำงานที่สวนอีกวันนี้ยังได้เงินมายังไม่พอเลยแล้วนางก็หันมาเห็นอาเถี่ยยืนจ้องมองดูนางอยู่นางอับอายที่คนรักเห็นนางทำงานใช้แรงงานแบบนี้เผลอทำเงินล่วงหล่นอาเถี่ยเดินเข้ามาอยากขอโทษนางอยากจะบอกว่าข้าน่ะชอบเจ้าแต่เสี่ยหยวนกลับรีบบอกว่าอาเถี่ยอย่าปาเงินของข้าอีกนะอย่าอาละวาดที่นี่เลยเงินเนี่ยข้าหามาด้วยความลำบากกลับไปคุยกันที่บ้านนะท่านกลับไปก่อนเถอะแล้วนางก็เก็บเศษเงินที่ร่วงแล้วเดินหายไปหลังร้านอาเถี่ยคิดว่าจะไปรอนางที่บ้านอาเถี่ยต้มข้าวทำกับข้าวเอาเงินที่มีซื้อผักซื้อเนื้อมาทำกับข้าวหวังจะขอโทษนางและจะเป็นคนดีของนางตลอดไปเสี่ยหยวนเมื่อเสร็จงานจากสวนแล้วพอได้เงินมานิดหน่อยก็เดินถ่วงเวลานิดนึงเพื่อที่เวลาถึงบ้านอาเถี่ยน่าจะอารมณ์เย็นลงพอถึงบ้านนางก็เห็นควันไฟคิดว่าอาเถี่ยคงกลับมาแล้วแน่พลันเห็นอาเถี่ยนั่งรออยู่หน้าบันไดบ้านนางจึงเดินเข้าไปทักอาเถี่ยกลับกระโจนกัดคอของนางนางตกใจดีที่ว่ามีวิชาเทวะเคลื่อนย้ายฟ้าอยู่อาเถี่ยจึงกัดนางไม่ได้แผลเท่าไหร่แต่พอพิจารณาดีๆคนที่กัดนางกลับเป็นอาเฮยอาเฮยพอรู้ว่าสู้ไม่ได้ก็วิ่งหนีออกไปเสี่ยหยวนเห็นว่าเป็นน้องชายของอาเถี่ยก็เลยติดตามไปแต่พอสักพักก็คิดได้ว่านี่มันแผนล่อเสือออกจากถ้ำนี่นะอาเถี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะตัวอาเถี่ยเองเนี่ยอารมณ์ดีครับรอเสี่ยหยวนกลับมากินข้าวเย็นด้วยกันตักซุปขึ้นมาลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วแต่ก็พบว่ารสชาติมันประหลาดมากพอคนดูในหม้อปรากฏว่าซุปนี้มีมันสมองลอยอยู่ก็แปลกใจด้านหลังของอาเถี่ยกลับเป็นชายร่างใหญ่ใส่ชุดเกราะอาเถี่ยถามว่าท่านเป็นใคร ผู้บุกรุกตอบว่าแม่ทัพเทวะศัตรูหัวใจของเจ้าไงแม่ทัพเทวะหวังปรารถนาจะลิ้มรสมันสมองของอาเถี่ยเพราะว่าเดิมอาเถี่ยเนี่ยก็คือปู้จิ้งหวินเทพมรณะมิล่ำให้แม่ทัพเทวะบอกว่ามันสมองของยอดยุทธจะรสชาติดีกว่าคนธรรมดาอาเถี่ยที่ตอนนี้ยังไม่มีฝีมือใดๆจะไปสู้แม่ทัพเทวะได้อย่างไรแม่ทัพเทวะฟาดฝ่ามือมาอาเถี่ยนึกถึงแต่เสี่ยหยวนที่ตนทำไม่ดีใส่ตลอดเวลาจะบอกชอบนางก็ยังไม่ได้พูดออกไปในความคับแค้นใจลมปราณพุ่งพล่านอาเถี่ยกลับใช้กระบวนท่าคับแค้นเหลือขนาปัดฝ่ามือของแม่ทัพเทวะออกไปได้แม่ทัพเทวะถูกปัดฝ่ามือออกไปเช่นนั้นย่อมรู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างมากใช้กรงเล็บจับที่ขาของอาเถี่ยแล้วสะบัดทำให้ขาของอาเถี่ยหักแล้วฟาดฝ่ามือใส่เสียงจากด้านหลังร้องว่าหยุดนะพร้อมกับมีสายคาดสีขาวพุ่งพันข้อมือของแม่ทัพเทวะแต่ฝ่ามือของแม่ทัพเทวะเหลือกำลังอีก6ส่วนก็สามารถกระแทกที่หน้าอกของอาเถี่ยได้อาเถี่ยแขนขาหักกระอักโลหิตออกมาแล้วก็แน่นิ่งไปเลยเสี่ยหยวนร้องเรียกอาเถี่ยแล้ววิ่งมาดูอาการเห็นอาเถี่ยหายใจรวยรินนางถึงกับหลั่งน้ำตาแม่ทัพเทวะเห็นนางหลั่งน้ำตาให้อาเถี่ยก็ริษยาใช้วิชาร่างอสูรล้างภพออกมาเป็นลมปราณสีแดงสองสายจากฝ่ามือเสี่ยหยวนเองเพื่อต้องการรีบเผด็จศึกครั้งนี้เพื่อนำตัวอาเถี่ยออกไปรักษาจึงใช้วิชาเทวะเคลื่อนย้ายฟ้าออกมาเป็นลมปราณสีขาวสองสายเช่นกันพลังสีแดงและขาวเข้าปะทะกันดังสนั่นรุนแรงจนบ้านของอาเถี่ยพังทลายเหลือแต่ซากไม่รู้ผลเป็นเช่นไรอาเถี่ยรู้สึกตัวอีกทีก็มีลมปราณที่แล่นอยู่ภายในกายลืมตาขึ้นมาเห็นเสี่ยหยวนกำลังรักษาตนเองอยู่ปากอยากเลยว่าผมชอบนางแต่ร่างกายมันขยับไปไม่ได้เลยเสี่ยหยวนเห็นอาเถี่ยรู้สึกตัวขึ้นมาจึงบอกว่าข้ากับแม่ทัพเทวะบาดเจ็บทั้งคู่ตอนเนี้ยมันคงไม่มาท่านนั่งเฉยๆก่อนให้ข้ารักษาอาเถี่ยอยากจะขอโทษนางอยากจะบอกว่าชอบนางแค่ไหนแต่ช่างอาภัพจริงๆในยามนี้ร่างกายของมันหมดเรี่ยวแรงลงแล้วในที่สุดอาเถี่ยก็หมดลมหายใจต่อหน้าเสี่ยหยวนโดยที่ไม่ได้บอกความในใจออกไปเสี่ยหยวนเห็นอาเถี่ยหมดลมหายใจต่อหน้าแต่นางยังมีวิชาเทวะเคลื่อนย้ายฟ้าอยู่เป็นหนทางเดียวที่จะรักษาชีวิตของอาเถี่ยไว้ได้นางไม่รอช้าเดินลมปราณขับเม็ดพลังเคลื่อนย้ายฟ้า 14 ปีของนางออกมาใส่ในปากของอาเถี่ย เทพมารดอนกลับมาที่ถ้ำใต้ทะเลสาบนี้ พบอาเถี่ยนั่งอยู่มุมห้อง อาเถี่ยบ่งบอกได้ว่าผู้ที่มาเป็นเทพมารดอน เพราะเสี่ยหยวนเคยเล่าให้ฟัง เทพมารดอนถามว่าเสี่ยหยวนอยู่ไหน อาเถี่ยต่อยกำแพงผนังหินจนระเบิด เห็นห้องภายใน เสี่ยหยวนนอนหมดลมหายใจอยู่บนเตียง เทพมารดอนเข้าใจเรื่องราวทันที อาเถี่ยบอกว่าตอนฟื้นขึ้นมาก็รู้แล้วว่าเสี่ยหยวนจะต้องถ่ายทอดวิชาเคลื่อนย้ายฟ้ามาที่ตนทำให้นางต้องตายลงไป แต่ตนก็พยายามที่จะถ่ายทอดพลังกลับไปแล้วก็ไม่ได้ผล จึงเฝ้ารอท่านเทพมารดอนข้ารอมา2 วันแล้ว เพื่อจะถามวิธีว่ามีวิธีไหนที่จะช่วยเสี่ยหยวนได้ เทพมารดอนบอกว่าต้องไปที่เจดีย์เหลยฟง ใช้บาทปรมัตถ์รักษานาง แต่ที่นั่นมีกับดักมากมาย อาเถี่ยบอกว่าข้าไม่กลัว แล้วอุ้มเสี่ยหยวนเดินทางไปยังเจดีย์เหลยฟงทันทีครับ เหล่าซือขอเล่ากับฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้าในภาคหาญกล้าท้าเทวานี้หยุดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันครับ แล้วพบกันคราวหน้าดูซิว่าเสี่ยหยวนจะฟื้นขึ้นมา บาทปรมัตถ์มีคุณสมบัติอย่างไร วันนี้ไปก่อนครับ อย่าลืมครับ การอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญา ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ